ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น คำเตือนจากพระอริยสงฆ์ของไทย ได้เตือนเรื่องภัยพิบัติเอาไว้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ท่านผู้ฟังเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟัง รวมคำเตือนจากพระอริยสงฆ์ของไทย ที่ได้เตือนเอาไว้นะครับ ถึงเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อกันหรือไม่ แต่บทความนี้อยากส่งต่อและเตือนแก่ทุกๆท่าน อย่างน้อยก็จะได้เตือนสติพวกเราให้ทำในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ดีในช่วงชีวิตที่ยังอยู่ จากคำทำนายเรื่องภัยพิบัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยพระอริยสงฆ์ของไทย พระสงฆ์ไทยมากมายหลายรูป ท่านพูดถึงภัยพิบัติให้ลูกศิษย์ฟังดังต่อไปนี้ หลวงปู่แหวน สุจินโน ท่านได้บอกว่า ต่อไปสิ่งที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิดคนจะตายหมู่กันมากขึ้น ที่ไหนมีคนรวมกลุ่มกันมากๆ อย่าได้เข้าไป จะมีอันตรายมาก สอง หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า น่าเสียดาย สร้างกันมาเป็นร้อยร้อยปี แต่จะต้องมาจบสิ้นกันในวันเดียวสาม หลวงปู่สังวานเขมโก ท่านได้เคยนิมิตเห็นกรุงเทพน้ำท่วมสูงประมาณเสาไฟฟ้า สี่ หลวงปู่สวง อ้อยเตียนสรู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หางหน้ากวาดน้ำให้โลกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว กำลังจะกวาดขึ้นมาล้างโลกจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนไม่ดีไม่มีศีลธรรมจะล้มตายมาก ส่วนคนดีมีศีลธรรมจะอยู่รอดปลอดภัย ห้า ครูบาชัยวงศาพัฒนา ท่านได้กล่าวไว้ว่า หากเหตุภัยพิบัติร้ายแรงไม่เกิดในปีพุทธศักราช สองพัน ก็จะไปเกิดในปีคริสตศักราช สองพันสี่ แทน โดยเหตุร้ายจะเริ่มต้นจากทางภาคใต้ก่อน จากนั้นก็จะลามขึ้นมาทางภาคกลาง ภาคเหนือในที่สุด ในเขตเมืองใหญ่จะอันตรายมาก ความเดือดร้อนวุ่นวายอย่างหนักไปทั่ว ไม่ต่างอะไรกับกาลียุคเลยทีเดียว หก พระครูขันตยาภรณ์ ครูบาคำขันติโก หลวงพ่อ อยากให้สร้างพระเจดีย์สันติภาพโลก เพื่อบรรเทากรรมของประเทศชาติและของโลกที่กำลังใกล้จะตามมา ทันในไม่ช้านี้ โดยพระเจดีย์สันติภาพโลกนี้ กำหนดให้มีรูปลักษณ์ความสูงใหญ่เท่ากับ พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมทุกประการ โดยสร้างครอบดอยที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องนี้หลวงพ่อเคยทำเรื่องขออุปถัมภ์การก่อสร้างไปยังลูกศิษย์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดก่อนๆ แต่เรื่องก็หายเงียบไปทุกที จนท้ายที่สุดหลวงพ่อจึงคิดว่า พระเจดีย์สันติภาพโลกนี้ หากทำได้ก็ทำ หากทำไม่ได้ก็คงปล่อยให้เป็นกรรมของสัตว์โลกก็แล้วกัน เจ็ด หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า นับแต่นี้ไปคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของสัตว์โลกแล้ว คำสอนจากหลวงปู่เทพอุดร ท่านได้บอกไว้ว่า ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้ พระสัจธรรม กำลังให้บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่แก่มวลมนุษยชาติ ใครเป็นคนดีอยู่แล้วไม่ต้องหวาดหวั่นใจนะลูกนะ แต่ก็ไม่ควรประมาทต้องทำดีให้มากขึ้น อุดรอยรั่วปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถมความบกพร่องให้เต็มบริบูรณ์ยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าหยุดทำความดี ถ้าหยุดเสียแล้ว ความดีที่กระทำยังบกพร่องอยู่ ยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ผลลัพธ์ของความบกพร่องนั้นจะมารวมตัวกัน กลายเป็นความผิดพลาดในระดับส่วนรวม ดุจดั่งกระแสน้ำแขวเล็กแขวน้อย ไหลมารวมตัวกันเป็นมหาสมุทรนั่นเอง การที่ธรรมชาติกำลังขุ่นเคืองมนุษย์อยู่ในขณะนี้ และกำลังแจ้งข่าวสารอันลึกซึ้ง เข้าสู่จิตสำนึกของมนุษย์ในขณะนี้ ถ้ามนุษย์คนใดรู้ซึ้งถึงความวิปริตแปรปรวนของธรรมชาติ ปรับปรุงตนใหม่ได้ทันเวลา ล้อมรวมจิตสำนึกของตนเข้าแนบแน่น ได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระสัจธรรม ได้มีคุณภาพจิตถึงความสะอาดสว่างสงบได้แท้จริง อย่างน้อยที่สุดคือขั้นโสดาบัน มนุษย์นั้นจักได้ชื่อว่าเป็นผู้รอดจากภัยพิบัติ และอาจช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดได้ตามสมควรแก่บารมีที่ได้บำเพ็ญมา แต่ถึงอย่างไรก็เป็นอันสบายใจได้ว่า เมื่อบรรลุถึงโสดาบันเป็นพื้นฐานแห่งอริยภูมิแล้วไซ ลำพังเฉพาะตนเองนั้นสามารถรอดพ้นภัยพิบัติได้แน่นอน รอดคือรอดแบบไหน รอดแบบไม่ยึดมั่น ถือว่าเป็นตัวตนเช่น แม้นกายจะต้องตายไปแต่จิตผ่องแผ้ว แจ่มใส ทำให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นกว่านี้ ก็เรียกว่ารอดเหมือนกัน ขอลูกหลานทั้งหลาย อย่ายึดมั่นว่ารอดคือรอดตายเท่านั้น ยึดมั่นแบบนั้นจะผิดหลักพระสัจธรรม ทำให้เราจ่อมจมอยู่ในความทุกข์ถอนตัวไม่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เราอาจรอดตายได้ ถ้าพลังแห่งความดีของคนดี มีจำนวนปริมาณมากพอ มาหลอมรวมกัน เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ทันเวลา แต่ถ้าไม่รอดตายก็จงปรงใจไว้ว่า ร่างกายจะตายก็ให้ตายไป เพราะธาตุทั้งสี่เป็นของโลกนี้ เรายืมเขามา เขามาทวงคืน เราก็ให้คืนเขาไปด้วยใจยินดีไม่ขมขื่น แล้วกำหนดใจเราให้นึกถึง แต่คุณธรรมบุญกุศลที่เราบำเพ็ญมา ฝึกจิตตนเช่นนี้บ่อยๆ เราจะได้คุณภาพจิตที่ประเสริฐ เกื้อกูลต่อตัวเราเอง ไปจนถึงวาระจิตสุดท้าย เมื่อต้องเผชิญความตาย เราจะไม่เสียดายกายนี้ เราจะไม่หม่นหมองครองความโศก เพราะเราภาคภูมิอยู่ในบุญกุศลที่เราได้ทำสะสมมา เรามั่นใจในจิตตนว่า เมื่อละจากกายนี้ไปแล้ว เราไปสู่ภพภูมิที่สูงยิ่งกว่าดีงามยิ่งกว่า ที่เป็นอยู่นี้แน่นอน นี่คือความรอดที่แท้จริง นะลูกหลานเอ๋ย มะอะอุนะโมพุทธายะ เมตตาลาโภนะโสภิยะ อะระหังพุทโธยะถาพุทโมนะ หลวงปู่ใหญ่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์แก่ดวงจิตดวงวิญญาณของลูกหลานตลอดไป เมื่อลูกหลานลำลึกถึงจนกระทั่งอาราธนาหลวงปู่ใหญ่เข้าสู่ดวงจิตได้ตลอดเวลา หลวงปู่ใหญ่ย่อมจะช่วยเหลือลูกหลานได้ทุกขณะณลูกหลานเอ๋ย ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ